สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำ ช่างครับที่ชำนาญนะครับ ให้เราทุกคนรู้จักกันครับ
เป็นช่างปะยางนะครับของ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
ร้านเกียงไกรยนต์นะครับ
อะไรก็ไม่รู้แล้วครับ
เลี้ยงร้านเกียงไกรยนต์นี่ครับวิธีปะนี่ครับ ผมถอดมาแล้วครับเอาคุณลองดู คุณคิดว่าเขาปะได้ไหม ร้านนี้เขาบอกว่าฝีมือยอดเยี่ยมนี่มันถลอกนี่ครับ นี่ครับ
น่าจะได้นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือช่างเกียงคือช่างใหญ่ใช่ไหมครับทำงานมาแล้วกี่ปีครับพี่
ครับผมช่างใหญ่ครับ ประมาณ10 กว่าปีครับ
10 กว่าปีใช่ไหมพี่คงทำได้สบายเนาะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นรถลูกค้าที่เขามารอซ่อมใช่ไหมพี่อันนี้ยังเข้าคิวอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้
1 อาทิตย์ครับ1 อาทิตย์อ๋อ1
หนึ่งอาทิตย์แล้วมันเป็นอะไรพี่ยางรั่วเหมือนกันเหรอ
อาทิตย์ ยางแบนครับยางแบน
อ๋อซ่อมหนึ่งอาทิตย์
ครับผม
ถ้าโซ่หลุดเลย
ก็ตัวหลุดคงจะ1 เดือนนี่แหละครับ
หนึ่งเดือนเหรอครับอ๋อไอ้นี่แต่ว่าอันดับแรกมาซ่อมให้ผมก่อน นี่ครับตอนนี้
สาเหตุมันคืออะไรครับ
ผมว่ามันเหยียบไอ้น้ำเล็บแมว นี่ครับพี่ เหยียบน้ำเล็บแมวตรงนี้
อ๋อ
แล้วคุณใช้วิธีปะยังไงครับ
ไม่ยากครับไม่ยากครับโดยการแปะครับ
มัน โดยการแปะเหรอ
ครับผม เราจะเริ่มจากข้างล่างนะครับ
โอ้
มันเป็น
มันนวดตรงนี้นะครับ
ครับผม อันนี้พลาสติกครับ
มันเป็นอะไร เป็นเทปใช่อันเดียวกับพันสายไฟไหม
ไม่ใช่ครับ
มันเป็นเทปสูงใช่ไหมแบบดีใช่ไหม
แบบดีครับสภาพดี
ต้องแนะนำร้านอื่นเพราะผมเห็นร้านอื่นเขาใช้วิธีไม่ดีเขาใช้เครื่องอะไรไม่รู้เขาผมเห็นเขาทำแบบนี้ดีกว่าใช่ไหม
อย่าไปทำนะครับ แบบนั้นไม่ถูกต้องใช่ครับ ได้นาน
ได้ทานใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเราจะใช้เทปติดยาวใช่ไหมครับพี่
แล้วก็เสร็จเร็ว ครับใช้เทปติดยาว
ยาวเลยใช่ไหม นี่ผมอุตส่าห์ถอดมา ผมถอดมาผมไม่กล้าให้ร้านอื่นปะเลยนะเอามาให้พี่ถอดเลยโทษนะครับพี่ทำแบบนี้มากี่คันนะครับ
ใช่ครับ สองสามคันเนี่ย
สองสามคันใช่ไหมมีเด้งกลับไหมไม่มีใช่ไหม นี่ครับ
ไม่มีครับ
นี่ครับ
เขาบอกว่าใช้ดีตลอด
นี่ครับ
แต่คันละ4-5 ครั้งนี่นะครับต่อวัน
โอ้ นี่ครับ ลงมานี่
เราต้องฉีด2 ครั้ง
คิดค่าทำคันละเห็นพี่บอกว่าคันละ100ใช่ไหมค่าแปะ
ไม่ครับไม่ครับ
แต่ว่าต้องถอดล้อมาเองใช่ไหมถ้าปะกับพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อเป็นร้านเดียวที่ต้องถอดล้อมาเอง
ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว งานพี่เยอะไหมครับมีอาทิตย์ละกี่วัน
ก็เยอะอยู่ครับอาทิตย์ละ7
เยอะ
วันนี่นะครับ
อ๋อ ทำงานไม่ทันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับมันรั่วพี่อยู่เนี่ยนะ
อยู่แล้วครับแค่นี้ก็อยู่แล้วมันเป็น้เทปอัตโนมัติ
โอ ครับ นี่นะนี่รั่วแล้วรั่วตรงนี้อีกนี่
ยังมีอีก
ครับ ผมไม่รู้ว่ามันเสื่อมคุณภาพหรือเปล่า
อ๋อ ยังครับยัง
ยางเสื่อมคุณภาพแล้วจะใช้ได้อีกนานอีกนานไหมครับ
4-5 ปีนี่แหละครับ
โอ้
ถ้าเทปไม่หลุด
ครับอ๋อมันมีหลุดด้วย
หลุดครับถ้า4-5 ปีแล้ว
ผมวิ่งไกลนะปกติผมวิ่งไปถึงโน่นวิ่งไปปัตตานี วิ่งไปส่งยางพาราประจำ
อ๋อ อ๋อ คงจะถึงนะครับ
นี่แหละครับเราเห็นฝีมือกันแล้วนะครับช่างเกียงปะยางให้ผม นี่ครับร้านปะยางเป็นร้านที่ ดีของจังหวัดอุบลเลยนะครับแวะเข้ามาได้อยู่บ้านหนองไหลของเรานะครับ นี่ครับ อันนี้จักรยานของเขา
ครับผม
แต่เป็นจักรยานลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ ซ่อมมาแล้วเดือนหนึ่งเขาบอกอาทิตย์เอาใน
หนึ่งอาทิตย์ครับหนึ่งอาทิตย์
มันรั่วตรงไหนพี่ ตรงนี้เหรอ
นี่ไงครับนี่
มาผมเหยียบน้ำเล็บแมวใช่ไหม
ครับผมเหยียบน้ำเล็บแมวครับ เราก็ควรปะ
ลองปะเลย ปะใช่ไหม
ครับ
เอาเทปปะเลยใช่ไหม
ปะเลย
อยู่เนี่ย
อยู่แน่ใครทำแต่คนอื่นทำไม่อยู่นะครับ
อ๋อต้องเป็นช่างเกียงอย่างเดียว
ครับผม
อ๋อเอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ขอบคุณร้านเกียงไกยนต์ของเราครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ